ครับสำหรับการ เพาะเลี้ยงกบนะครับ นอกจากเราจะเข้าใจพฤติกรรมกบแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของ อาหารนะครับ ว่าเราควรจะให้อาหาร แบบไหนยังไงในช่วงไหนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียว นอกจากโครงสร้าง นะครับของกบ นอกจากพฤติกรรมของกบแล้วนะครับ เราควรจะให้ อาหารในช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ ครับในช่วงแรกของลูกอ๊อดกบนะครับ ตั้งแต่ ฟักเป็นลูกอ๊อดเนี่ยไปถึง หกวันเนี่ย เราเขาก็จะกิน อาหารนะครับที่ ติดมากับ ตัวเขาที่อยู่ใต้ท้องแล้วก็เป็นซากนะครับ หรือว่า ที่พ่อแม่พันธุ์ทิ้งไว้นะครับ เป็นคราบเป็นเมือกนะครับ หลังจากหกวันถึงยี่สิบวัน นะครับ เราก็จะให้อาหารปลาดุก ปลาดุกเล็กนะครับ แบบนี้ไม่ต้องผสมนะครับ ก็ให้กินวันละสอง วันละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ส่วนของทางช่องเองนะครับ ก็จะเป็นอาหารไฮเกรดนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ครับโปรตีนก็จะ มีไม่น้อยกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะต้องเร่งการเจริญเติบโตนะครับ นะครับ ก็หาซื้อตาม ร้านค้าร้านขายอาหารสัตว์ นะครับได้เลยนะครับ ครับสำหรับกบอายุช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ วันนะครับ ของผมนี่ก็จะให้ อาหาร กบ ขนาดกลางนะครับชนิดเม็ดลอยน้ำนะครับ โปรตีนก็จะไม่น้อยกว่า สามสิบห้าท่านผู้ชมเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ เพื่อที่จะบำรุงโครงสร้างนะครับของกบ แล้วก็ได้รับสารอาหารได้ครบถ้วนตามช่วงวัยนะครับ นะครับท่านผู้ชม อาหารกบกลางนี่ก็กระสอบละ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับณราคาณปัจจุบันนะครับหกร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบโลนะครับ นะครับ ก็สมบูรณ์แข็งแรงครับท่านผู้ชม นะครับ ไซส์ขนาดกลางนะครับ อันนี้เรามาดู นะครับ ก็ยังเป็น กบกลางที่จะเริ่มเป็นกบเนื้อแล้วนะครับ อันนี้ของผมก็จะให้ทั้งกบกลางแล้วก็ กบใหญ่นะครับ เราไปดู ว่าอาหารที่เราให้นะครับ กบกลางท่านผู้ชมเห็นอยู่แล้วนะครับ โปรตีนสามสิบ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดู กบใหญ่กันบ้างนะครับ ครับกบใหญ่เราก็จะให้โปรตีนไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกบใหญ่นี่ กระสอบหนึ่งก็อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับบรรจุอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ นี่แหละครับก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่เราเข้าใจกันได้ดีนะครับก็ลอง นำคลิปนี้ไปศึกษาดูนะครับไอ้นี่ก็จากประสบการณ์ตรงของทางช่องนะครับ ว่ากบในช่วง ตั้งแต่ลูกอ๊อดกบนะครับมาเป็นกบรุ่นกบกลางกบใหญ่เนี่ย ทางช่องเองนะครับเราใช้อาหารชนิดไหน นะครับช่วงอายุเท่าไหร่นะครับควรให้อาหารชนิดไหนนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับโครงสร้างนะครับแล้วก็พัฒนาการ นะครับแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อ ของกบแต่ละรุ่นนะครับก็ยังไงก็ลองแลกเปลี่ยนกันดู ครับ ก็ ลองมาทำดูครับง่ายๆครับ ดูแล้วไม่ยากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกบใหญ่เนาะ ครับหากท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับ ขอคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ